สวัสดีครับพี่น้อง สู่คู่สู่คน มื้อนี้พ้อกับป๋าเขิ่งเซิ้งแซบอีก มื้อนี้ผมสิพามาอัปเดตอันหมูป่าที่มันเกิด อันนี้คือ กระท่อมครับ นี่ เมื่อคืนนั้นฝนตกบักแฮงครับ นี่หลังบ้านผม คอกเป็ดคอกไก่ ง่ากระถินณรงค์ครับ หักลงมา ฝนทั้งฝนทั้งพายุทั้งลมทั้งฟ้า น้ำท่วมคอกหมูผมพร้อม เพราะมันอยู่ต่ำครับ มันอยู่ลุ่ม น้ำมันก็เลยไหลลงทางล่าง ผมเจาะฮูไว้อยู่ พอน้ำมันไหลลงมา ผมบ่ฮู้ว่ามันสิตกมื้อนั้นเนาะครับเนาะ แต่ว่าผมก็มาเป่งออกหมดแล้วล่ะว่าบ่มีหยังดอก หมูน้อยก็เปียกน้ำมอดยอด มันเริ่มใหญ่แล้วครับ ผมเอาใบกล้วยมาโยนให้มัน ผมเอาตัวแม่สองตัว แม่ลูกอ่อนมาอยู่ฝั่งเดียวกัน ฝั่งพี้ เอาเหยื่อล่อให้มันมา แล้วก็มาอยู่ฝั่งพี้ แล้วก็เอาตัวพ่อพันธุ์มันล่อมันออกมาอยู่ฝั่งอีกด้านตะวันออก เอาตัวแม่กับลูกมาไว้ด้านตะวันตก แล้วก็อุดไว้บาดนี้ ฮูมันผมก็เอาไม้ปิดไว้ครับ ไม้ปิดค้ำไว้ บ่ให้มันเข้าไปหากัน เพราะว่าตัวผู้นี่มันมักกวน นี่ เห็นบ่ มันสิหลุดเข้าไป <laughs> ตัวนี้หน่อยมันหลอดออกมา บ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวมันก็หลอดกลับ มันจะไปกวนตัวแม่ ตัวแม่ก็แล่นไปแล่นมา ลูกก็บ่ทนแต่สิแล่นนำก้นครับ มันตื่น นี่ครับ อันนี้ผมก็เลย พอมันอยู่คนละมุมจังซี่ มันก็ดีอย่างหนึ่งครับ มันให้มันเลี้ยงลูกมันสบายสบาย โดยตัวผู้บ่ไปกวนมัน ตรงมันตื่นผมครับ มันเห็นผมมา มันอูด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  มันเห็นถือกล้องนี่แหละ ปกติผมเอาเหยื่อให้มันมื้อเช้า มันบ่เป็นหยัง คันอยู่ทางเทิงจังซี่บ่เป็นหยังครับ ลงไปทางล่างบ่ได้ ลูกหมูก็สิมารวมกันอยู่คอกเดียวกัน เวลามันกินนม บางตัวมันก็แยกไปของแม่มัน บางตัวมันก็กินนมนำกัน กินนำกันไปเลยครับ รวมกัน นี่ หมูตัวแรกก็สามตัวเนาะมันออก หมูตัวสองออกมาแปดตัว แต่ว่าตัวที่มันอ่อนแอตายไปตัวหนึ่งครับ มันหลอด แม่มันทับ บัดนี้ก็เหลืออยู่ 10 ตัวนี่ครับ มาอยู่นำกันเล่นกันอยู่เมิดมื้ออยู่นี่แหละ เวลานอนมันก็นอนกองกันอยู่หม่องแม่มันดูดไว้ลุ่มๆนี่ครับ มันก็สิเคี่ยวเศษอาหารมา เศษ บ่แม่นอาหาร คือเศษพวกหญ้าพวกอีหยังที่ผมให้มันกินไว้นี่แหละ มันสิเคี่ยๆลงไปให้ลูกมันนอน คันอยู่มุมนี้ฝนตกมาก็บ่ท่วมครับ มันสิท่วมอยู่มุมพุ้น ทางพุ้นมันสิไหลลงมาจากทางสูงๆ ครับ พอฝนตกมันสิไหลโจกโจกโจกลงมาท่วมหม่องนี้หมดนี่ ไหลลงมาคอกนี่ ผมเจาะฮูไว้ ผมก็เจาะเปงลงมานี่ เปงออก เปง เปง นี่ป่องมัน หม่องหั้นก็คือฮูที่ผมเปงออกไปได้ครับ ลงไปท่งไฮ่ท่งนาทางพุ้น แต่ว่าพอมามื้อนี้หมูมันก็ดุดอีก แล้วมันอยู่ซื่อบ่เป็นเนาะครับเนาะ มันก็ดุดหน้าดุดหลัง ซ่างมันครับ ฝนตกยามใดค่อยมาเฮ็ดคลองเปงออกให้มันใหม่ ตอนนี้มันก็อยู่สบายแล้วครับ ฝนบ่ตก อากาศเย็นสบายมื้อนี้ แดดเปรี้ยงๆ แต่ว่าอยู่คอกหมูมีแต่ฮ่มไม้ครับ เย็นสบายนี่ ฮ่มไม้กระถินณรงค์ ไม้กระเดาเนี่ย อยู่แบบธรรมชาติครับ ลูกมันรวมกันเอเลี่ยอยู่พุ้น สรุปแล้วเหลืออยู่ 10 โตครับ แต่ว่าแยกโตผู้โตแม่บ่ทันได้ เข้าใกล้บ่ได้ บ่ทันฮู้ <laughs> เพราะแม่สองมันมารวมกับแม่แรกแล้ว ก็เลยสับสนไปเลย บ่ฮู้เลยว่าโตใดโตผู้โตใดโตแม่ <laughs> เพราะของแม่แรกมันสิมีโตผู้สองแม่หนึ่งเนาะ แต่แม่โตที่สองนี่มันมารวมกันแล้ว มันก็เลยเฮ็ดให้เบิ่งบ่ทันได้ครับ ต้องรอเบิ่งช่วงมันใหญ่กว่านี้ครับ ช่วงแม่มัน ตัวนี้มันหวงอยู่ เข้าใกล้มันก็ยังสิไล่ดุดไล่ใส่ผมอยู่ ถ้างั้นผมกระโดดลงไปทางล่างนี่มันสิบืดบืดบืดใส่ผมเลยเด้นี่ ผมมาอัปเดตให้เบิ่งครับ หมูน้อย ไผที่คอมเมนต์มาว่า หมูผมเป็นหมูเพิ่งออกแม่ใหม่มันก็ได้ลูกส่ำนี่ล่ะ บ่แม่นเด้อครับเด้อ ส่ำนี่ทั้งสองแม่เลย ผมเอามาพร้อมกันนี่ ส่ำนี่คือส่ำที่สี่แล้วครับ ผมจำหน่ายจ่ายแจกลูกมันไปสามส่ำแล้ว ลูกรุ่นนี้คือส่ำที่สี่ครับ ก็คือรุ่นที่สี่นั่นแหละ บ้านเฮาเอิ้นส่ำ <laughs> ผมเลี้ยงมาหมูออกรุ่นนี้คือรุ่นที่สี่ รุ่นหนึ่ง รุ่นสอง รุ่นสามนั่นไปหมดแล้วครับ จำหน่ายจ่ายแจก จักไปอยู่นำไผเนี่ย ทั้งแจกเขาทั้งขาย แจกคือแจกให้พี่ให้น้อง ขายก็คือขายให้คนที่เขามาซื้อ ที่เขาบ่ฮู้จัก เขาก็ไปแพร่พันธุ์หลายแล้วครับ ตามที่ผมถามเขา คนนี้ก็ขายได้สองส่ำสามส่ำละ สองคอกสามคอกละ ของผมนี่ครับ แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์โตเก่าล่ะครับ บ่ได้เปลี่ยนสายพันธุ์ มันก็ยังเป็นสายพันธุ์เก่าอยู่ บ่ได้ผสมเด้อครับ ผมเอามาจากเกษตรโดยตรงจากอำเภอเลย ของไอ้พระเทพมันเป็นสายพันธุ์แท้ แล้วหลังจากนั้นผมก็มาขัง บ่ได้รวมกับผู้ใด บ่ได้ผสมกับไผ สิมาว่าหมูผมเป็นหมูผสมบ่ได้เด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้าใจผิดก็ฟังตามนี้เด้อครับ คันหมูพันธุ์แท้เนี่ย โตมันสิลายๆดอกครับ โตน้อยๆออกมานั่นลายอำไฮ ใหญ่ขึ้นสีลายมันจั่งสิหาย แล้วหูมันเด้อครับ สังเกตดีๆ หูมันสิสั้นแท้ๆนี่คือแม่นี่ คันหูตกนั่นคือหมูผสมครับ สายพันธุ์ผสมหูสิตกๆ ดอก คันไปขายเมืองนอกเขาบ่รับครับ เขาว่าหมูป่าผสม อยู่เมืองนอกเมืองนาเนี่ยเขาสิมา คันเขาซื้อเนี่ยเขาสิซื้อส่งออก ผมสอบถามพวกสายที่เขาส่งออกนะครับ เขาสิมาเลือกหมู ถ้าเป็นหูตกนี่เขาสิบ่รับซื้อเลย คันซื้อก็คือราคาตก แต่คันหูสั้นแท้ๆ หมูป่าแท้นั่นเขาเอาหมดครับ แต่ว่าน้ำหนักต้องได้ บ่แม่นน้อยๆ นี่ๆ สิเขาบ่เอา น้ำหนักมันต้องได้ ตามที่เขาต้องการนะครับ เขาจะให้เป็นเกรด เป็นเกรด ผมถามมาเด้อนี่ สอบถามน้องมันมา น้องมันส่งหมูป่าครับ หารับซื้อแล้วก็เลี้ยงไว้แล้วก็ส่งต่างประเทศ เขาสิมาฮับเอา แต่น้องผมมันสิหาซื้อไว้ ซื้อไว้ ซื้อไว้ แล้วมันจะไปใส่คอกรวมกันใหญ่ๆ ไว้ ถึงเวลาส่งเทื่อเดียวกะเทื่อละ 50 60 โต หรือว่าเป็น 100 โตจังซี้นะครับ เขาก็สิชั่งกิโล เขาสิให้ตามเกรด ไล่ตั้งแต่ประมาณ 7 กิโลขึ้นครับ บ่เกิน 30 โล 30 โลเขาตีเป็นหมูใหญ่ เขาสิรับซื้อประมาณนั้น น้องผมมันว่าให้ฟังเด้อครับนี่ อันที่จริงแล้วผมก็บ่ทันได้ขายนำมันดอก ผมเบิ่งทรงแล้ว ผมว่าสิ ถ้ามันหลายๆ ผมสิให้มันมาเอาของผมไปอยู่ เพื่อไปค้ากำไรกันแล้วแต่มันแหละครับ มันจะให้ผมโลเท่าใดก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ต้องให้มันใหญ่ได้ตามกิโลที่เขาต้องการก่อนครับ จั่งสิปล่อย เข้าใจตามนี้เด้อครับ ผู้ใดที่มาคอมเมนต์ผมว่ามันออกได้ส่ำนี้ละลูก เพราะว่าแม่ใหม่ออกเทื่อแรก มันบ่แม่นเทื่อแรกล่ะครับนี่ <laughs> อธิบายให้เข้าใจ ผมขายไปสามเทื่อหรอ สามคอกหรอ คอกนี่คือรุ่นที่สี่ครับ ผมเอามาเลี้ยงไว้ได้หลายปีแล้วแหละ เดี๋ยวไปซ่อมเบิ่งทางนั้น ผมว่าสิลงคอกมัน ผมลงยาก ซังมัน มันอืดอืดใส่ผม มันเต้นใส่ผม มันคือยามผมเอาของมาให้มันกินนะครับ เอาของมาให้มันกินนี่ มันสิบ่อันนี้ปานใด คันผมมาจั่งซี้ แม่มันสิจ้องแล้ว นี่ครับ ตัวนี้แม่แรก แม่สองนอนอยู่อีกมุมหนึ่ง นี่ลูกมารวมกันหมดทุกตัวแล้วครับ เหลืออยู่ 10 ตัวแล้วครับบาดนี้ สมบูรณ์อยู่ดอก มันกินนมดีครับ อีกอย่างหนึ่งลูกมันใหญ่ส่ำสูสีกันเลย ถ้าแม่นปล่อยก็สิปล่อยพร้อมๆ กัน เพราะว่ามันใหญ่สูสีกัน บ่มีตัวน้อยตัวใหญ่ครับ อย่างน้อยก็บ่เกินกันปานใดครับ เพราะมันกินแม่สองแม่ แม่มันอ้วนอุดมสมบูรณ์สู่ตัวครับ อันนี้ผมก็เพิ่งเกือมันแล้ว แล้วก็เลย กล้วยหลังบ้านผมลมพัด ลมระเนระนาด ตัดเอาใบมันมาโยนให้เลยครับ ต้นมันผมก็เอาไปต้ม ใส่ฮำใส่ข้าว มาให้หมูกิน มันก็กินนะครับ ต้นมันก็ได้ต้มมันก็กิน เอาให้กินสดๆ มันก็กิน แต่ใบมันนี่ เดี๋ยวมันก็เล็มครับ สงสัยมันอิ่มอยู่ โอเคเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับผู้ใดติดตามชมคลิปนี้แล้วครับเด้อ ขอให้ร่ำให้รวย ถูกหวยรวยเบอร์ ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีแล้วครับเด้อ ให้โชคให้หมาน อย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับ อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้ป๋าเขิ่งเซิ้งแซบนี่นะครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ